สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นงานเข้าโซเชียลจับผิดเอาเพลงตั๊กแตนมา งานเข้าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวครับสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตที่เจอดราม่าสารพัดตั้งแต่ปี 2564 ทั้งการคบกันกับยิวฉัตรมงคลสมแก้ว จนถึงวันแต่งงานและกำลังจะมีเบบีมาลืมตาดูโลก กระทั่งเข้าสู่ปี 2565 เจ้าตัวก็โดนจับผิดอีกครั้ง โดยคราวนี้เป็นเรื่องเพลงใหม่ที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถูกชาวเน็ตนำไปเปรียบเทียบกับเพลงรักได้ครั้งละคน เชื่อใจได้คนละครั้งของตั๊กแตนชลดา นักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บในแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งหลายคนบอกว่าเพลงใหม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเทียบดนตรีกับเพลงตั๊กแตนแล้วคล้ายกันจริงๆ เพลงใหม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคล้ายเพลงของตั๊กแตนชลดาที่ล่าสุดเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเพิ่งจะปล่อยออกมานั้นมีชื่อผลงานเพลงว่าอยากอ่อนแอกับใครสักคน ซึ่งเพลงนี้เจนนี่ได้เป็นคนเรียบเรียงแต่งเนื้อเอง อีกทั้งเมื่อปล่อยออกมาเพียง 2 วันยอดวิวพุ่งไปเกือบ 500,000 วิวแล้ว อย่างที่บอกเจนนี่โดนจับผิดอย่างหนัก เมื่อ account TikTok หลายรายนำเพลงใหม่ของเธอมาเปรียบเทียบกับเพลงรักได้ครั้งละคน เชื่อใจได้คนละครั้ง ของตั๊กแตนชลดา ซึ่งบางคนก็บอกว่าเหมือนมาก ในเรื่องของทำนองหรือเมโลดี้ อย่างไรก็ตามยังมีแฟนคลับเจนนี่ที่ได้ออกมาปกป้องว่าอย่าโยงเลย ปล่อยให้เจนนี่ได้เติบโต และบางคนก็บอกว่าเพลงทำนองคล้ายกันมีหลายเพลง เป็นเรื่องปกติของดนตรี เพราะเนื้อร้องมันไม่เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ